สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ช่องพระดีดีค่ะ EP ที่ 91 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นพระสมเด็จสวยๆนะคะ เป็นแบบไม่มีเกาะนะคะ แบ่งปันองค์ละ 200 บาทนะคะ สนใจองค์ไหน ก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีแบบโอนนะคะ จัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ เป็นพระสมเด็จสวยๆนะคะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ มาเริ่มที่ องค์ที่ 1 เลยนะคะ แบ่งปันนะคะในราคาเบาๆองค์ละ 200 บาทนะคะ หมายเลข 1 ค่ะ หลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ หมายเลข 2 ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ สมเด็จสวยๆนะคะ องค์ละ 200 บาทค่ะ นี่นะคะเนื้อหามวลสารชัดๆนะคะ หมายเลข 3 ค่ะ เป็นสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลข 4 ค่ะ เนื้อหานะคะคาบไข่นะคะ แห้งๆเก่าๆสวยๆเลยนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มลายตามเบอร์ได้เลยค่ะ หมายเลข5ค่ะ หมายเลข5นะคะ6ค่ะจะเป็นสมเด็จฐานคู่นะคะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆนะคะ หมายเลข7ค่ะจะเป็นสมเด็จ ชินราชนะคะ แล้วก็จะมีเส้นใต้ฐานนะคะเนื้อหาสวยๆเลยนะคะ หมายเลข8ค่ะ หมายเลข8จะเป็นสมเด็จตุ๊กตานะคะ นี่นะคะเนื้อหาเก่าๆนะคะสวยๆ หมายเลข9ค่ะ9ก็จะเป็นสมเด็จตุ๊กตานะคะ นี่นะคะ เนื้อหามวลสารชัดๆนะคะ 10ค่ะ หมายเลข10นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น ตัวหนังสือจีนนะคะ 11ค่ะ หมายเลข11นะคะ คาบไข่นะคะ คาบกุแห้งๆเลยนะคะ หลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ 12ค่ะ จะเป็นสมเด็จเกศไชโยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข13นะคะ13ก็จะเป็นสมเด็จ เนื้อน้ำมันนะคะ นี่นะคะเนื้อหาสวยๆนะคะ หลังจะเป็นตัวหนังสือจีนนะคะ 14ค่ะ หลังก็จะเป็นตัวหนังสือจีนเหมือนกันนะคะ 14 ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้าย หมายเลข 15 นะคะ หมายเลข 15 ค่ะ นี่นะคะ เนื้อหาเก่าๆแห้งๆสวยๆนะคะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดก็จะมี 15 องค์นะคะ องค์ละ 200 บาทค่ะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ คลิปในวันถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ